นี่ของตัวเล็ก
มาแกะมาแกะโชว์เร็ว
ของตัวเล็กกล่องหนึ่ง
ของตัวเล็ก ของตัวเล็กนี่ไงตัวเล็กแม่มันคือตัวแทนของตัวเล็ก <laughs> เอามา
ของตัวเล็กกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเราแกะแล้วแกะเร็ว
ไหน มาสุ่มกัน
กอดอะไรนะ ในตัวนี้
ได้อะไร
มีการ์ดด้วยมีการ์ดด้วย
ได้หมอยเด้งเหรอ ได้การ์ดอ่ะ
การด้วย
เร็วเร็วเราใครได้ตัวอะไรเร็วมาโชว์หน่อย
หมูเด้งร้องไห้เหรอ
มีการ
ไม่แม่นมาหัว มึงเห็นบ่
อ๋อมีการด้วยเหรอ
เป็นกองข้อเกตบ่
อ้าวหมดแล้ว
อยู่ในกระเป๋านี่อย่าง
ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ่ายวิดีโอก่อน ไหนอุ้ย
ได้หมูเด้งกระพายกระเป๋า
ได้หมูเด้งร้องไห้พายกระเป๋า ไหนน้องปายได้อะไร เร็วๆ ได้หมูเด้งอาบน้ำ shower and clean
น่ารักจังเลยอะหมูเด้ง
นะได้หมูเด้งอาบน้ำ
เฮ้ย เกลียดไหมนี่
สวยค่ะสวยค่ะ
เล่นอะไรตัวนี้
ค้างเลย
ลดราคานะมึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะมาขายต่อใช่ไหม ได้เป็นอะไรได้เป็นหมูเด้ง
ห้าม
ไม่อยากได้ตัวไหน
อะไรนะได้เป็นหมูเด้งทำอะไรนี่
แลกกันสิอยากให้อยากได้แลกกัน
หมูเด้งจูจ้า หมูเด้งสวัสดี อันนี้ได้เป็นหมูเด้งอะไร หมูเด้งอะไร
หมูเด้งงอน
หมูเด้งหมูเด้งอยู่ในกล่องหรืออยู่ในอะไรเนี่ย
หมูเด้งงอน
ไม่งอน
งอน <laughs> อันนี้หมูเด้งหมูเด้งอยู่ในหมูเด้งพายเรือ
แล้ว ไหนเพื่อนๆน้องๆได้อะไรน้องๆแลกกับน้องเปล่า
ได้หมูเด้งร้องไห้
<laughs> แน่ของน้องน้อย
ไหนหนูอยากได้ตัวไหน ตัวนี้ไง